หยุด ใช้เยอะขนาดนี้ไม่ได้นะ มันไม่ถูกต้อง รู้ไหมน้ำยาบ้วนปากมีหลายชนิด และแต่ละชนิดเนี่ยก็มีจุดประสงค์ไม่เหมือนกัน
ส่วนประกอบของน้ำยาบ้วนปากแบ่งได้เป็น สอง ส่วนค่ะ หนึ่ง ตัวยาสำคัญ หรือว่า active ingredient ส่วนนี้จะเป็นสารที่มีฤทธิ์ในการบำบัดรักษาโดยตรง เช่น ฟลูออไรด์ โพแทสเซียมไนเตรต chlorhexidine ค่ะ ส่วนที่ สอง คือส่วนเสริมหรือว่า additional ingredients จะมีตัวทำละลาย เช่นน้ำ แล้วก็มีสารกันเสีย สารปรุงแต่งสีและรสชาติค่ะ
แต่ก่อนอื่นขอทดสอบความรู้ก่อน โดยการทำแบบทดสอบที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
ประเภทของน้ำยาบ้วนปากสามารถแบ่งได้ตามวัตถุประสงค์ในการนำไปใช้ หนึ่ง น้ำยาบ้วนปากทั่วไป และ สอง น้ำยาบ้วนปากเพื่อการรักษาหรือมีวัตถุประสงค์จำเพาะ หนึ่ง น้ำยาบ้วนปากทั่วไป มีส่วนผสมสำคัญคือ น้ำมันหอมระเหย เช่น เมทิลซาลิไซเลต ไทมอล เมนทอล clove oil เป็นต้น ใช้เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ เพิ่มความสดชื่น สามารถลดกลิ่นปากได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงหลังใช้ โดยจะมีกลิ่นหอมที่เกิดจากน้ำยาบ้วนปากอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ นาที น้ำยาบ้วนปากทั่วไปนั้นสามารถใช้ได้ทุกวัน โดยอมกลั้วตามปริมาณที่ฉลากระบุไว้ ใช้หลังแปรงฟันเช้าเย็นแล้วจึงบ้วนทิ้ง แต่น้ำยาบ้วนปากกลุ่มนี้มักมีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมด้วย จึงอาจทำให้เกิดภาวะแสบร้อนที่ไม่พึงประสงค์ ดังนั้นสามารถแก้ไขได้โดยการไม่กลั้วน้ำยาบ้วนปากนานเกิน หนึ่งถึงสอง นาที หรือซื้อสูตรไร้แอลกอฮอล์มาใช้ก็ได้ค่ะ สอง น้ำยาบ้วนปากเพื่อการรักษาหรือมีวัตถุประสงค์จำเพาะ หนึ่ง ฟลูออไรด์ mouthwash มีส่วนประกอบสำคัญคือ ฟลูออไรด์ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช้เพื่อป้องกันฟันผุ โดยวิธีการใช้ ใช้อมบ้วนปากอย่างน้อย หนึ่ง นาที โดยความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นสามารถใช้ได้ทุกวัน วันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง แต่ความเข้มข้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้สัปดาห์ละ หนึ่ง ครั้ง หรือ สอง สัปดาห์ครั้ง โดยต้องมีทันตแพทย์เป็นผู้สั่งจ่ายให้ คำเตือน ในกรณีที่เด็กได้รับสารฟลูออไรด์จากแหล่งอื่นด้วย ควรปรึกษาทันตแพทย์ก่อนใช้ เพราะหากเด็กกลืนน้ำยาบ้วนปากจะทำให้ได้รับสารฟลูออไรด์มากเกินไป จนอาจเกิดปัญหาฟันตกกระได้ และห้ามใช้ในเด็กต่ำอายุกว่า หก ปี สอง น้ำยาบ้วนปากสำหรับลดการเสียวฟัน มีส่วนประกอบสำคัญคือ โพแทสเซียมไนเตรต และอาร์จินีนไบคาร์บอเนต ใช้เพื่อลดอาการเสียวฟัน โดยอมบ้วนปากวันละสองครั้ง หลังแปรงฟันเช้าเย็นนานหนึ่งนาที แล้วจึงบ้วนทิ้ง คำเตือน หากมีอาการเสียวฟัน ผู้ป่วยควรไปพบทันตแพทย์เพื่อหาสาเหตุและรีบรักษาที่ต้นเหตุ ต่อให้การใช้น้ำยาบ้วนปากชนิดนี้จะช่วยลดอาการเสียวฟันนั้นลงแล้วก็ตาม สาม น้ำยาบ้วนปากสำหรับลดภาวะปากแห้ง หรือ Xerostomia mouthwash ใช้สำหรับผู้ที่มีภาวะปากแห้ง โดยมีส่วนประกอบสำคัญคือ เซลลูโลสกัม คาร์บอกซีเมทิลเซลลูโลส และโซเดียมฟลูออไรด์ วิธีการใช้ ใช้อมบ้วนปากวันละสองครั้ง หลังแปรงฟันเช้าเย็นนานหนึ่งนาที แล้วจึงบ้วนทิ้ง สี่ chlorhexidine mouthwash มีส่วนประกอบสำคัญคือ chlorhexidine ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช้สำหรับหลังการผ่าตัดหรือใช้ในผู้ป่วยโรคเหงือก เพื่อเป็นการลดปริมาณเชื้อจุลินทรีย์ในช่องปาก โดยจะต้องควรสั่งจ่ายโดยทันตแพทย์ ไม่ซื้อมาใช้เองนะคะ วิธีการใช้ อมบ้วนปากวันละสองครั้งหลังแปรงฟันเช้าเย็น แล้วจึงบ้วนทิ้ง ไม่ควรใช้เกินสองสัปดาห์ต่อหนึ่งเดือน โดยความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นั้นให้กลั้ว สามสิบ วินาที และความเข้มข้น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ กลั้ว สิบ วินาที คำเตือน หนึ่ง การใช้น้ำยาบ้วนปากชนิดนี้อาจทำให้เกิดคราบบนฟัน วัสดุอุด หรือลิ้นได้ สอง อาจทำให้เกิดการรับรู้รสชาติที่ผิดปกติไป และ สาม เพิ่มโอกาสในการเกิดหินปูนค่ะ วิธีการใช้น้ำยาบ้วนปากอย่างถูกต้อง หนึ่ง เมื่อแปรงฟันด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์แล้ว ควรทิ้งระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาที ก่อนเริ่มใช้น้ำยาบ้วนปาก เพราะน้ำยาบ้วนปากอาจไปชะล้างและรบกวนการทำงานของฟลูออไรด์ในยาสีฟันที่กำลังถูกดูดซึมเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของตัวฟัน สอง ปริมาณการใช้ต่อครั้ง ควรใช้ตามปริมาณที่ผู้ผลิตกำหนดในฉลาก โดยอมน้ำยาบ้วนปากแล้วกลั้วให้ทั่วในระยะเวลาที่กำหนดในฉลากเช่นกัน โดยห้ามกลืนแล้วจึงบ้วนทิ้ง หลังบ้วนทิ้งแล้วควรหลีกเลี่ยงน้ำและอาหารเป็นเวลา สามสิบ นาที สาม ส่วนหลักในการดูแลรักษาสุขภาพช่องปาก คือการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟัน ดังนั้นแล้วน้ำยาบ้วนปากไม่สามารถใช้ทดแทนกันได้ค่ะ สี่ น้ำยาบ้วนปากแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันตามวัตถุประสงค์และความจำเป็นในการใช้ ดังนั้นแล้ววิธีการใช้ในรายละเอียดบางอย่างจึงมีความแตกต่างกันด้วย
อย่าลืม สามสิบ หก พบหมอ แอลกอฮอล์อย่าใช้กับปากแห้ง สามสิบ หลังแปรงฟันควรรอ สามสิบ นาทีก่อนใช้น้ำยาบ้วนปาก และหลีกเลี่ยงน้ำหรืออาหาร สามสิบ นาที ในกรณีที่มีฟลูออไรด์ หก เด็กอายุต่ำกว่า หก ปี ไม่ควรใช้น้ำยาบ้วนปาก เนื่องจากยังคุมการกลืนได้ไม่ดี และในเด็กอายุมากกว่า หก ปี ถ้ามีความเสี่ยงฟันผุสูง ควรพบทันตแพทย์เพื่อวางแนวทางป้องกันและรักษาต่อไป ควรพบทันตแพทย์เพื่อปรึกษาการใช้น้ำยาบ้วนปากและปัญหาในช่องปากอยู่เสมอ และในผู้ป่วยที่มีภาวะปากแห้งและมีแผลในช่องปาก ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีแอลกอฮอล์ ควรปรึกษาทันตแพทย์ถึงความจำเป็นในการใช้และปฏิบัติตามที่ทันตแพทย์แนะนำ ปริมาณและระยะเวลาในการกลั้วรวมถึงวิธีใช้ควรยึดตามฉลาก น้ำยาบ้วนปากไม่สามารถแทนการแปรงฟันได้ เราต้องแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันเหมือนเดิม อย่าลืมทำแบบทดสอบหลังจากดูคลิปจบด้วยล่ะ